สวัสดีค่ะ ใคร ที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ เพราะว่าคลิปนี้คือคลิปของคุณ วันนี้เราจะมาดูไพ่ ยิปซีในหัวข้อที่ว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ชุดนี้ค่ะ ดูซิว่า พลังงานของคุณเป็นอย่างไร คุณเองดูว่าคุณเองเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความมั่นใจ เป็นคนที่ ถ้าจะต้องทำอะไรก็คือทำเลย ลุยเลย กล้าพูด กล้าทำ กล้าแสดงออก กล้าเป็นหัวหน้า กล้าเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้นำในตัวด้วย แล้วก็ทำอะไรก็มักจะทำได้ดี เป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆ หรือว่าของทุกคนรอบตัวล่ะค่ะ แต่ว่าคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ ชอบคิดมาก ชอบวิตกกังวล แล้วก็ แคร์ความรู้สึกคนอื่นมากไปนิด บางทีอาจจะทำให้คุณเครียดคิดมาก เครียดมาก เครียดง่ายได้นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ ขี้น้อยใจ แล้วก็มักจะ แต่ว่าในความขี้น้อยใจก็คือเป็นคนโรแมนติกด้วย เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่ ละเอียด อ่อน อ่อนหวานนะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าพลังงานของคุณ ทีนี้เรามาดูว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ย เขาคิดอย่างไรกับคุณ ดูว่าเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ นี่เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งมากๆ เป็นคนที่ สวยน่ารักเพียบพร้อมเก่ง คือในสายตาเขาเนี่ย คุณนี่คือ ที่หนึ่งอะค่ะ คือมีความรู้สึกว่า ไม่มีใครมาเหนือคุณได้อีกแล้ว ไม่ว่าทีนี้ เขาเองอ่ะก็อยากจะ เขาเรียกว่าอะไร อยากจะ ยื่นสัมพันธ์ อยากจะมาพูดคุย อยากจะติดต่อ อยากที่จะเข้ามา ทำความสนิทสนมกับคุณให้มันมากขึ้นกว่านี้ แต่ว่าดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่ค่อยกล้านะคะเนี่ยยังจดจดจ้องจ้องอยู่ ถือช่อ ที่มีดอกไม้อยู่ แต่ว่ายังไม่ค่อยกล้าเข้ามา อาจจะด้วยความไม่มั่นใจหรือว่ายังไง เดี๋ยวดูไพ่กันต่อนะคะ ด้วยความไม่มั่นใจจริงๆค่ะ เขาน่าจะไม่มั่นใจในตัวเอง ด้วยเขามองว่าคุณนี่คือดีมาก เก่งเลิศ เพอร์เฟกต์ ทีนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ก็คือนี่คือมุมมองของที่เขามองคุณ เขากลัวว่า ณ ตอนนี้บางทีสถานะของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะรู้จักกันแล้ว เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นคนรู้จักกันอยู่แล้ว เขาไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกมาก เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเขาเปิดเผยไปเนี่ย เดี๋ยวเกิดคุณไม่ชอบขึ้นมาเนี่ย มันจะความเป็นเพื่อนมันก็จะไม่เหลือ เขาก็เลยไม่กล้าแสดงออก มากมายนัก อาจจะได้แต่เก็บไว้ในใจ แต่ดูว่าถ้าเขาเปิดเผยออกมาเขาก็ยังพอมีโอกาสนะคะ แต่ว่า ถึงแม้ว่าในขณะนี้เขาจะ ไม่ปริปากบอกคุณออกมา แต่ว่าเขามีความหนักแน่นมากๆ นั่นก็คือ แอบชอบคุณ แต่ก็อาจจะแอบชอบคุณอยู่คนเดียว ไม่ได้มีคนอื่นด้วย ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเขาเปิดเผยความสัมพันธ์ออกมา เปิดเผยความรู้สึก ไม่ใช่ความสัมพันธ์สิ เปิดเผยความรู้สึกว่า เขาชอบคุณนะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง จริงๆก็คือดีนะคะเนี่ย เปิดเผยความรู้สึกออกมาแล้วก็ดี เพราะว่าคุณและเขามันจะได้ค่อยๆปรับตัว ค่อยๆจูน เพราะว่า ในสายตาของเขาเนี่ย คุณคือคนเก่ง แต่ว่าเมื่อคุณอยู่กับเขาเนี่ย คุณยอมให้เขาคนเดียว คุณทั้งคู่เนี่ย อยู่ด้วยกันด้วยเขาเรียกว่าด้วย มีความสุขอะ แล้วก็ต่างคนต่างอาจจะไม่เคยยอมให้ใคร แต่พอมาเจอกันเนี่ยก็คือยอมให้กันได้ แล้วก็ เห็นไหมคะ เหมือน หญิงงามกับฤาษี เอ้ย ไม่ใช่สิ ราชสีห์ ดูสิคะ ดูมีความสุข เธอเองก็ อาจจะเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ยอมลงให้ใครง่ายๆ แต่กับคุณ เธอก็ยอม เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเปิดเผยใจออกมาเนี่ย แล้วก็ค่อยๆทำความรู้จักกันเนี่ย ทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันจะมีความสัมพันธ์ที่ก้าวหน้าอย่างแน่นอน เพราะว่าคุณทั้งคู่เนี่ย เมื่อได้ตัดสินใจที่จะคบกันเนี่ย ดูว่าคุณมีความหนักแน่นมั่นคง คุณตั้งใจว่าคบใครแล้วก็คือมุ่งมั่นคบแต่คนนั้น เพราะอาจจะ เคยผิดหวังมาบ้าง ก็เลยไม่ค่อยเปิดใจ แต่ถ้าเปิดใจเมื่อไหร่ก็คือคบใครก็คบคนนั้น จะไม่เปลี่ยนใจง่ายๆ เห็นไหมคะ แล้วก็จะพยายามที่จะ คอนโทรลความรักให้มันดีอยู่ตลอด คอยดูแลไม่ให้ห่างจากสายตา ทั้งคุณและเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวติดกัน ไปไหนไปด้วยกัน เป็นเหมือนเพื่อนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปด้วยกันได้ทุกที่ เพราะฉะนั้นเปิดเผยความจริง เปิดเผยความรู้สึกออกมาก็คือดีมาก แล้วทีนี้ ดูไพ่สรุปว่าจะเป็นอย่างไร เห็นไหมคะนี่เขาตอนนี้ความรู้สึกของเขาก็คือเขาชอบคุณแน่นอนแล้ว เพียงแต่ว่าอาจในการกระทำอาจจะยังไม่ได้แสดงออกมามากนักว่าชอบ เพราะว่าไม่กล้า แต่ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่แสดงออกมาเนี่ย จะได้รับการตอบรับอย่างดี ได้ทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้กันไป แล้วก็ เริ่มที่จะเป็นคู่รักที่น่ารักมากๆ เมื่อคุณคบกันไปสักระยะหนึ่งนะ คุณทั้งคู่จะเป็นคู่ที่ ไม่มีความลับต่อกันเลย มีอะไรก็เปิดเผยคุยกันตลอด คุยกันได้ทุกเรื่อง เป็นเหมือนกับเป็นคุณทั้งคู่เหมือนเป็นโซเมท เป็นเนื้อคู่ที่ต่างคนต่างมาหากันเจออะค่ะ แต่ว่าบางทีมันต้องใช้เวลานะคะ ถ้าดูจากอันนี้ บางทีเราอาจจะ สมมติว่าเรารู้จักกันเรายังเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นก็ใช้เวลาคบหากันไป แล้วก็จะ เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในความรักแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนิดนึงนะคะว่า ความรักครั้งนี้เนี่ยมันจะยืนยาวไปถึงไหน มันจะเป็นอย่างไร ดูไพ่ความรักนิดนึง Engagement ค่ะนี่คุณสองคนได้คบหากันยืนยาว เมื่อตกลงใจคบกันก็คบกันยืนยาวถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันแน่นอน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วดูไพ่ความรักนิดนึง นี่ค่ะ Unity Unity ก็คือว่า คุณทั้งคู่เนี่ย ต้อง ให้คำแนะนำความรักก็คือคุณทั้งคู่เนี่ยจะต้องเชื่อในพลังแห่งความรักนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณรักกันเนี่ยพลังแห่งความรักเขาเรียกว่ามันจะ ช่วย ให้ทุกอย่างมันดีขึ้น พลังแห่งความรักสามารถที่จะสั่นสะเทือนได้ถึงจักรวาล เพราะฉะนั้นขอให้ดีมันเป็นการดีแล้วที่คุณรักกันแล้วก็มั่นคงในรักแท้ เพราะฉะนั้นพลังแห่งความรักของคุณเนี่ยมันจะส่งให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเมื่ออยู่ด้วยกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับ กับคำถามนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเราไปดูในคำถามใหม่ต่อไปติดตามใน TikTok ได้นะคะ แล้วก็ใน YouTube ช่องปูจ๋าทาโร่ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ